ก็คือในหนึ่งเถาให้เหลือไว้สองลูกค่ะ ซึ่งโดยปกติแตงโมของเรานั้น เราจะเอาเถาเลือกเถาเอาไว้ก็คือสี่เถาที่เราได้จัดเถาเรียงเถาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราเหลือลูกที่จะติดเถาเอาไว้เพียงเถาละสองลูกค่ะ ช่วงแรกๆที่แตงโมออก ออกดอกออกผลมาจากเถานั้นนะคะ ก็ให้ปลิดลูกแตงโมออกเลยค่ะ เมื่อแตงโมประมาณเท่าลูกมะนาวก็ให้ปลิดทิ้งเลยค่ะ ลูกที่เราปลิดทิ้งนี้เราก็ยังสามารถที่จะนำไปขายเพื่อประกอบอาหารได้ด้วยนะคะ แล้วให้เราทำการไว้แตงโมประมาณข้อที่เก้าหรือข้อที่สิบนะคะ เพราะว่าถ้าหากไว้ข้อที่เก้าหรือข้อที่สิบนั้น แตงโมจะมีผลที่สมบูรณ์ค่ะ การที่เราไว้แตงโมเถาละ